สวัสดีค่ะทุกคน ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูที่ตัวอย่างที่ 43 นะคะ ทุกคนเปิดไปดูที่ตัวอย่างที่ 43 ดูโจทย์สำหรับข้อนี้เขาบอกว่าถ้า A เป็นเซตคำตอบของอสมการ x กำลัง2บวก 2x ลบ8มากกว่า 0 และ B เป็นเซตคำตอบของอสมการ 2x กำลัง2บวก 3x ลบ2มากกว่า 0เขาบอกว่าจงหาจำนวนสมาชิกในเซต B ลบ A ที่เป็นจำนวนเต็มนะคะ B ลบ A ก็หมายความว่าเอาเฉพาะตัวที่อยู่ใน B แต่ไม่อยู่ใน A ใช่ไหมเอ่ย ถ้าเราจะหาคำตอบข้อนี้ได้ นักเรียนก็ต้องหามาให้ได้ก่อนว่าเซต B มีคำตอบเป็นอะไรบ้าง หรือว่ามีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง เซต A มีสมาชิกเป็นอะไรบ้าง ใช่ไหมคะ จึงจะสามารถหาคำตอบของข้อนี้ได้ คราวนี้เราก็จะมาหาสมาชิกของเซต A กับเซต B ก่อนเดี๋ยวเราเริ่มกันที่หาสมาชิกของเซต A แล้วกันเนาะเขาบอกว่าเซต A นะคะเป็นคำตอบของอสมการตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยนะคะ อันดับแรกหาเซต A จากนะคะอสมการก็คือ x กำลัง2บวก 2x ลบ8มากกว่า 0เป็นพหุนามเป็นอสมการของพหุนามดีกรี2นักเรียนก็สามารถแยกเป็น2วงเล็บได้เลยใช่ไหมเอ่ยนักเรียนก็ลองมาเช็คซินะคะ เราสามารถแยกเป็น2วงเล็บได้ไหมอะไรที่คูณกันได้ลบ8แล้วบวกกันได้เป็นบวก2ก็จะต้องเป็นอะไรคะทุกคนบวก4กับลบ2ใช่ไหมเอ่ยเราก็จะแยกเป็น2วงเล็บได้เป็น x บวก4คูณกับ x ลบ2นะคะมีค่ามากกว่า0นักเรียนก็จะได้คำตอบของอสมการออกมาละแต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะได้เป็นเซต A ใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาคำตอบที่อยู่ในช่วงที่เอาจำนวนนั้นมาแทนค่าในพหุนามแล้วได้เป็นบวกใช่ไหมคะซึ่งเราจะมีตัวเลขแบ่งช่วง2ตัวก็คือลบ4ใช่ไหมกับ2นะคะก็แสดงว่าจะต้องเป็นช่วงเปิดลบ infinity แล้วก็ลบ4นะคะ union กับเปิด2แล้วก็เปิด infinity เนาะอันนี้คือเซตของ A เราหามาได้ละต่อไปเราก็จะไปดูเซตของ B นะคะต่อไปไปหาเซต B ต่อหาเซต B จากอสมการที่เขาให้มานะคะก็คือ 2x กำลัง2บวกด้วย 3x ลบ2มีค่ามากกว่า0คราวนี้นักเรียนลองช่วยกันดูซินะคะว่าเราจะสามารถแยกนะคะอสมการแยกตัวพหุนาม 2x กำลัง2บวก 3x ลบ2ได้เป็น2วงเล็บเป็นอะไรเอ่ย 2x ลบ1คูณกับ x บวก 2 มากกว่า 0 นักเรียนก็เขียนช่วงคำตอบของเซต B ออกมาอสมการคือเครื่องหมายมากกว่า ก็จะเอาช่วงคำตอบที่แทนค่าแล้วได้ค่าบวกเหมือนเดิมใช่ไหมคะมันก็จะมีอยู่ 2 ช่วง มีตัวเลขแบ่งช่วงก็คือ1ส่วน2กับลบ2เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ช่วงคำตอบของเซต B นะคะก็คือเปิดลบ infinity แล้วก็เปิดลบ2 union กับเปิด1ส่วน2แล้วก็เปิด infinity คราวนี้โจทย์เขาถามหาว่านะคะให้เราหาจำนวนสมาชิกในเซต B ลบ A นะคะที่เป็นจำนวนเต็ม นักเรียนก็จะเห็นว่าเซต B เซต A กับเซต B เนี่ยมันจะมีทั้งตัวที่เป็นจำนวนเต็ม ทั้งตัวที่เป็นเศษส่วนเป็นทศนิยมเป็นจำนวนจริงทุกจำนวนที่อยู่ในเซตนี้มันจะไม่ได้มีเฉพาะจำนวนเต็มใช่ไหมคะแต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาให้เราหาว่าจำนวนสมาชิกที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมีอยู่แค่กี่ตัว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ดูง่ายขึ้น นักเรียนก็สามารถเขียนช่วงของคำตอบเซต A กับเซต B ให้อยู่ในรูปของกราฟก็ได้ใช่ไหมทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่า ครูวาดเส้นจำนวนนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่เซต A แล้วกันนะคะเซต A จะมีตัวเลขแบ่งช่วงก็คือ-4กับ2เอาช่วงที่เป็นบวกลบบวกใช่ไหมนะคะ มันจะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็น2ช่วงนะคะ ก็คือ3ช่วงก็คือบวกลบบวกเราก็จะเอาเฉพาะช่วงที่เป็นบวก แสดงว่าเดี๋ยวครูให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ เป็นคำตอบของเซต A นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือ A ต่อไปนะคะเซต B เราก็มาดูใหม่ช่วงบวกลบบวกตัวนี้ก็อาจจะต้องเอาออกนะคะ เพื่อจะได้ ไม่สับสนกันเนาะต่อไปเซต B นะคะเซต B เขาก็จะมีตัวเลขแบ่งช่วงก็คือลบ2กับ1ส่วน2ใช่ไหมสมมุติว่าลบ2อยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็1ส่วน2อยู่ตรงนี้ ครูให้สี ม่วงแล้วกันนะคะ เป็นช่วงคำตอบของเซต B นะคะ ก็จะได้ว่าตัวเซต B เนี่ยนะคะ มันก็จะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็น3ช่วงเหมือนกันใช่ไหมทุกคนนะคะนักเรียนก็ดูแค่ตัวเลขแบ่งช่วงถึงแม้ว่าครูจะเอากราฟมารวมกันเนาะแต่เวลานักเรียนดูเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขแบ่งช่วงของ เซต B มันก็จะแบ่งออกเป็นช่วงบวก ลบแล้วก็บวกใช่ไหมเอ่ยนักเรียนก็ต้องเอาเฉพาะช่วงที่เป็นอะไรคะเอาเฉพาะช่วงที่เป็นบวก เพราะว่าเครื่องหมายอสมการมันคือมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาช่วงที่มากกว่า1ส่วน2ใช่ไหมคะกับช่วงที่น้อยกว่าลบ2ฉันก็จะได้เซต B นะคะ สมมติว่าครูให้เป็นสีม่วง อันนี้คือ B คราวนี้เขาบอกว่าเอาเฉพาะนะคะเซต B ลบ A ทุกคนช่วยกันดูซิเราจะได้ว่า B ลบ A นะคะ จะได้เป็นช่วงคำตอบอะไรเอ่ย เป็นช่วงที่อยู่ระหว่างลบ4ไปจนถึงลบ2อยู่ระหว่างลบ4กับลบ2อันนี้คือช่วงหนึ่งที่เป็น b ลบ a กับอยู่ระหว่าง1ส่วน2กับ2ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือจะเป็นอีกช่วงหนึ่งเนาะฉะนั้นไอ้ที่ครูขีดสีเหลืองตรงนี้นะคะคือ b ลบ a ก็คืออยู่เฉพาะใน b ไม่อยู่ใน a เห็นไหมก็คือมันจะอยู่เฉพาะตามเส้นสีม่วงนะคะแต่ว่าไม่อยู่ใน a แล้วตัวเลขแบ่งช่วงนะคะทุกคนลบ4มันอยู่ใน b ไหมนักเรียนสังเกตดูมันเป็นเส้นทึบแสดงว่าลบ4เนี่ยอยู่ใน b ด้วยใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาลบ4มาเป็นคำตอบของ b ลบ a ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน A ไงนักเรียนลบ4อ่ะแต่ว่ามันอยู่ใน b ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในเซตของ b ลบ a ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ2มันไม่ได้อยู่ใน A นะคะแต่ว่ามันอยู่ใน B ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเส้นทึบลากผ่านเนี่ยแสดงว่า2อยู่ใน B ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา2นะคะมาเป็นคำตอบหรือว่าเป็นสมาชิกของ B ลบ A ด้วย เราก็เลยจะได้ว่านะคะเซตคำตอบของ B ลบ A นะคะก็คือสมมติว่าเขียนเป็นช่วงแล้วกันเนาะจะต้องเป็นช่วงปิดลบ4เปิดลบ2ยูเนียนกับเปิด1ส่วน2นะคะแล้วก็ปิด2อันนี้คือเซตของ B ลบ A นักเรียนก็ไปดูซิว่ามันจะมีจำนวนเต็มอะไรบ้างที่อยู่ระหว่างช่วงนี้ สมาชิก ของ B ลบ A ที่เป็นจำนวนเต็มก็คือเริ่มตั้งแต่อะไรคะลบ4มาจนถึง ขยับมาก็ต้องเป็น3เป็นลบ4แล้วก็ลบ3ลบ2ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะลบ2เนี่ยมันเป็นช่วงเปิด อ่ะฝั่งนี้ก็จะมีแค่ลบ4กับลบ3อ่ะเขียนไว้แล้วฝั่งนี้ล่ะคะมันก็จะมี1ส่วน2เนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ1ส่วน2หรือก็ประมาณ 0.5 ขยับมาก็ต้องเป็น1ใช่ไหมแล้วก็เป็น2ใช่ไหมคะ2ก็อยู่ใน b ลบ a ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะคะก็จะมีอยู่2ตัวก็คือ1กับ2สมาชิกใน b ลบ a ที่เป็นจำนวนเต็มนะคะก็จะมีอยู่4ตัว ฉะนั้นข้อนี้คำตอบจริงๆของมันต้องเป็นอะไรคะทุกคนต้องเป็น4นะคะก็จะเรียบร้อยในตัวอย่างที่43ทุกคนเปิดไปดูแบบฝึกหัดในหน้า54ข้อ4เราจะมาดูนะคะเขาบอกว่าให้หาเซตคำตอบของอสมการ 4x ลบ3ทั้งหมดกำลัง2น้อยกว่า 25x กำลัง2ลบ1แล้วก็ลบด้วย 3x บวก4ทั้งหมดกำลัง2คราวนี้เรามาช่วยกันหาถ้าเกิดว่ามันมีวงเล็บที่ยกกำลังสองอยู่นี่คือกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมคะทุกคนก็จะต้อง กระจายกำลังสองสมบูรณ์ให้เรียบร้อยก่อนจากหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็ต้องกระจายให้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง4x ทั้งหมดกำลังสอง ก็ได้ 16x กำลังสอง ลบ2หน้าหลังก็คือ 24x ใช่ไหมแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็นบวก9นะคะอันนี้ฝั่งซ้ายก็เรียบร้อย คราวนี้ต่อไปฝั่งขวานักเรียนก็กระจายนะคะตัวที่เป็น25เข้าไปในวงเล็บ x กำลังสองกับลบ1เนาะเอา25กระจายเข้าไปคูณซะเราก็จะได้ว่าน้อยกว่านะคะ25คูณ x กำลังสองลบด้วย25แต่ว่าวงเล็บนี้นะคะนักเรียนอย่าเพิ่งกระจายลบเข้าไปใช่ไหมเพราะว่ามันติดกำลังสองอยู่นักเรียนก็ต้องกระจายกำลังสองสมบูรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะต้องได้เป็น ลบด้วย กระจายกำลังสองสมบูรณ์วงเล็บนี้ก่อนเนาะหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะก็จะต้องได้เป็น 9x กำลังสองบวก 24x ใช่ไหมเอ่ยแล้วก็บวกด้วย16เนาะคราวนี้นะคะนักเรียนก็จึงค่อยกระจายลบนะคะที่อยู่ข้างหน้าวงเล็บเนี่ยเข้าไปนะคะในแต่ละพจน์ที่อยู่ในวงเล็บเพราะฉะนั้นฝั่งนี้นะคะเราก็จะเหลือเหมือนเดิมยังไม่ได้ทำอะไรก็จะได้เป็น 16x กำลังสอง ลบ 24x บวก9น้อยกว่าฝั่งนี้เปิดวงเล็บซะเนาะนักเรียนเราจะได้แบบรวมพจน์เพราะว่านักเรียนจะเห็นว่ามันมี x กำลังสองเหมือนกันใช่ไหมคะมีตัวเลขเหมือนกันเราก็จะได้รวมพจน์คล้ายให้เรียบร้อยก็จะเป็น 25x กำลังสองลบ 25 อันนี้กระจายลบเข้าไปนะคะก็จะได้เป็นลบ 9x กำลังสองลบ 24x แล้วก็ลบ 16 ก่อนอื่นนักเรียนก็ดูว่ามันมีพจน์ที่สามารถตัดทอนกันได้ใช่ไหมนะคะบวกลบกันหายไปได้ใช่ไหมเอ่ย ก็จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมี 16x กำลังสองใช่ไหมฝั่งขวานักเรียนก็ดูสิ 25x กำลังสองลบ 9x กำลังสองเนี่ยฝั่งขวา2ตัวเนี่ยมันลบกันเหลือเป็น 16x กำลังสองฝั่งซ้ายก็มี 16x กำลังสองใช่ไหมคะมีค่าเท่ากันก็แสดงว่าถ้าเราย้ายจากฝั่งขวามาฝั่งซ้ายมันจะเป็น 16x กำลังสองลบด้วย 16x กำลังสองมันก็จะเหลือเป็น0ใช่ไหมเอ่ยแสดงว่านะคะตัวที่เป็นดีกรี2เราก็จะสามารถตัดกันหมดไปได้เลย ใช่ไหมเครื่องหมายตัวนี้ก็หายไปด้วยต่อไปนะคะเราก็จะมาดูตัวที่เป็น x กำลังหนึ่งจะมีลบ 24x ที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็จะมีลบ 24x เหมือนกันถ้าเราย้ายจากฝั่งขวามาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะทุกคนมันก็จะกลายเป็นลบ 24x บวก 24x บวกกับลบก็บวกกันเป็น0มันก็หายไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าลบ 24x กับลบ 24x เนี่ยก็จะสามารถตัดกันได้ใช่ไหมบวกลบกันเป็น0แล้วก็ไม่เขียน คราวนี้นะคะมันก็จะเหลือตัวเลขฝั่งซ้ายมี 9 ฝั่งขวามีลบ25และลบ16ฝั่งซ้ายเป็น 9 น้อยกว่าลบ25กับลบ16เนี่ยรวมกันได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยทุกคน ลบ41ใช่ไหมคะนักเรียนจะเห็นว่าลบ9น้อยกว่าลบ41เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะทุกคน ค่าที่เป็นบวกมีค่าน้อยกว่าค่าที่เป็นลบเป็นไปได้ไหมคะทุกคน ไม่ได้ใช่ไหมคะแสดงว่าอสมการตัวเนี้ยนะคะมันเป็นประโยคที่เป็นเท็จนักเรียนจะสังเกตว่าตัวแปร x เนี่ยเราสามารถตัดทอนมันหมดไปแล้วเราจะเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นตัวเลขซึ่งนักเรียนก็สามารถบอกได้ด้วยว่านะคะตัวเลขที่เหลือเนี่ย9น้อยกว่า41เนี่ยมันเป็นเท็จเราก็จะสามารถสรุปได้ว่านะคะมันไม่มีจำนวนจริงใดๆนะคะที่จะมาแทนเป็นค่า x แล้วจะทำให้อสมการนี้เป็นจริงได้เพราะตอนสุดท้ายนะคะอสมการเนี่ยมันก็จะเหลือออกมาเป็นคำตอบที่ไม่จริงใช่ไหมนะคะถึงแม้ว่าเราแทน x ด้วยอะไรก็ตามเนี่ยมันจะสามารถตัดตัวแปรออกไปได้หมดเลยมันก็จะเหลือเป็นตัวเลขซึ่งเป็นอสมการที่ไม่จริงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดๆสอดคล้องกับอสมการเพราะว่าข้อความเนี่ยมันเป็นอะไรนั่นเองมันเป็นเท็จนักเรียนอาจจะโน้ตไว้นิดนึงก็ได้9น้อยกว่าลบ41เป็นไปไม่ได้เนาะทุกคนจำนวนบวกจะน้อยกว่าจำนวนลบเพราะฉะนั้นนะคะเราก็บอกว่าไม่มีจำนวนจริงใดที่สอดคล้องกับอสมการเซตคำตอบคือเซตว่างนั่นเอง โอเคเนาะสำหรับข้อนี้ทุกคนเปิดไปที่หน้า55นะคะดูที่ข้อ8ในส่วนของข้อ8เนี่ยนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นอสมการที่มี2เครื่องหมายอยู่ในข้อเดียวใช่ไหมคะทุกคนเราบอกว่าจากตัวอย่างที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยนะคะถ้ามันมี2เครื่องหมายเราจะแยกออกเป็น2อสมการย่อยใช่ไหมก็คือจับคู่หน้ากับคู่หลังแล้วเอาคำตอบมา intersect กันจำได้ไหมเอ่ยแต่ว่าสำหรับข้อเนี้ยนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีตัวแปร x อยู่แค่ตัวเดียว นะคะซึ่งมันจะต่างกับตัวอย่างที่เราเคยทำมาแล้วตัวอย่างที่เราเคยทำเนี่ยมันจะคล้ายกับข้อ9ที่มันมีตัวแปร x อยู่ในทุกๆพจน์เลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นักเรียนจะต้องทำไงเอ่ยแยกเป็นอสมการย่อยคู่หน้านะคะจับกับคู่กลางคู่กลางจับกับคู่หลังแล้วค่อยเอาคำตอบมา intersect กันแต่ว่าสำหรับข้อ8เนี่ยมันมี x อยู่แค่ตัวเดียวเราก็ไม่ต้องไปแยกนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการของเรานะคะเราก็จะต้องทำ x ที่มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละให้มันอยู่ตัวเดียวโดดๆให้ได้ ตัวเลขอะไรที่อยู่กับมันนักเรียนก็พยายามตัดทอนออกไปซะให้หมดแค่นั้นเองนะคะอย่างเช่น4ลบด้วย 3x ส่วนด้วย2นักเรียนก็ต้องตัดทอนตัวที่เป็นตัวเลขที่อยู่กับ x เนี่ยออกไปให้หมดแต่การตัดทอนนักเรียนก็ต้องตัดให้มันถูกต้องตามขั้นตอนเนาะนะคะอย่างเช่น4ลบ 3x ส่วน2เราต้องตัดตัวส่วนออกไปก่อนใช่ไหมเอ่ยนักเรียนจะต้องตัดส่วน2ออกไปก่อนเพราะฉะนั้น2เนี่ยมันเป็นตัวส่วนหรือมันหารอยู่ใช่ไหมคะเราจะตัดทอนมันออกมาได้เราก็ต้องนำ2เข้ามาคูณเวลาคูณนักเรียนก็คูณตลอดทั้งอสมการ เรานำ2เข้ามาคูณ2เป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นเครื่องหมายของอ2เป็นค่าบวกใช่ไหมคะเครื่องหมายของอสมการก็ไม่เปลี่ยนก็ยังคงเหมือนเดิม เราก็เลยจะได้ว่า นำ2คูณตลอดอสมการ ก็จะต้องได้เป็น2คูณกับลบ5เครื่องหมายยังคงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็2คูณกับวงเล็บ4ลบ 3x ส่วนด้วย2แล้วก็น้อยกว่า2คูณกับ6ก็จะสามารถตัดส่วน2ออกไปได้เราก็จะเหลือตัวพหุนามที่เป็น4ลบ 3x เท่านั้นใช่ไหมเอ่ยแต่ฝั่งนี้นะคะบวกคูณหารกันให้เรียบร้อยซิตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ10นะคะเครื่องหมายเหมือนเดิมตัวพจน์กลางก็จะเหลือ4ลบ 3x น้อยกว่าฝั่งขวาก็จะได้เป็น12ต่อไปเราต้องเอาอะไรออกไปจาก x คะ อย่าเพิ่งไปเอาลบ3นะคะเพราะว่าลบ3เนี่ยมันคูณอยู่กับ x เพราะนั่นจะเห็นว่ามันอยู่ใกล้ชิดกับ x มากที่สุดเลยใช่ไหมคะวิธีการเราจะต้องเอาตัวที่อยู่ไกล x เนี่ยออกไปเรื่อยๆก่อน ใช่ไหมนะคะเหมือนกับว่า x มันมีเกราะป้องกันอยู่เวลาเราจะบุกเข้าไปหา x เราก็ต้องทำลายตัวที่มันอยู่รอบนอกก่อนใช่ไหมคะจึงจะเข้าไปประชิดตัวใกล้ x มากที่สุดได้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอาตัวที่อยู่ไกลออกไปก่อนก็คือเอา4 4มันเป็นบวกอยู่ใช่ไหมทุกคนนะคะไม่ใช่มันลบนะคะลบนี่คือลบของลบ3นะ ตัวนี้นะคะมันเป็น4มันเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราจะกำจัด4ออกไปได้ก็ต้องเอาลบ4ใช่ไหมคะเข้ามาเพื่อที่มันจะบวกลบกันได้เหลือเป็น0เอาลบ4บวกเข้ามาเพราะฉะนั้นเอาจำนวนที่เป็นลบบวกเข้าเครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยนไหมคะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าการบวกเข้านะคะจะเป็นบวกด้วยจำนวนที่เป็นบวกหรือบวกด้วยจำนวนที่เป็นลบเครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนขั้นต่อไปเราก็เลยบอกว่านำลบ4บวกตลอดอสมการ เราก็จะได้เป็นลบ4นะคะบวกด้วยลบ10เครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะเครื่องหมายไม่เปลี่ยนตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ4บวกด้วย4ลบ 3x ตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นลบ4บวกกับ12พจน์กลางเรานักเรียนก็จะเห็นว่ามีลบ4กับบวก4ใช่ไหมคะเราก็จะสามารถบวกกันเหลือเป็น0ก็ตัดออกไปได้เราก็ไม่ต้องเขียน0นะคะเพราะฉะนั้นพจน์กลางของเราก็จะเหลือแค่ลบ 3x อย่างเดียวก็จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับเอาลบ4บวกกับลบ10ได้เป็นลบ14ฝั่งขวาตัวนี้นะคะเอาลบ4บวกกับ12ก็จะเหลือเป็นบวก8นะคะเราก็จะเหลืออีกขั้นหนึ่งก็คือเอาลบ3ออกไปจาก x ซะตอนนี้ลบ3มันคูณอยู่กับ x ถ้าเราจะกำจัดลบ3ออกไปได้นักเรียนจะต้องหาตัวมาตัดทอนหรือว่ามาหารกับมันใช่ไหมคะจึงจะกำจัดมันออกไปได้เราก็ต้องเอาลบ3เนี่ยเข้ามาหารตลอดอสมการหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเศษ1ส่วนลบ3คูณเข้าพอคูณเข้ามาปุ๊บนักเรียนจะเห็นว่าลบ3ตัวเนี้ยหรือเศษ1ส่วนลบ3เนี่ยมันเป็นจำนวนที่ติดลบ เวลาเอาเข้ามาคูณเครื่องหมายอสมการก็ต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามครูบอกว่านำลบ1ส่วน3นะคะหรือว่า1ส่วนลบ3มันก็คือตัวเดียวกันเนาะมีค่าเท่ากันคูณตลอดอสมการหรือใครจะบอกว่านำลบ3หารตลอดอสมการก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าตามหลักการเนี่ยเราจะมีแค่การบวกเข้ากับการคูณเข้าใช่ไหมเอ่ยแต่ความหมายแต่ว่าเวลาผลลัพธ์ออกมามันก็คืออันเดียวกันกับการนำลบ3หารนะคะ เราก็เลยจะได้ว่าลบ1ส่วน3นะคะคูณอยู่กับลบ 3x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1ส่วน3นะคะคูณอยู่กับลบ14นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นอะไรคะจากตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้เรายึดตัวพจน์กลางเป็นหลักเนาะเวลาพูดน้อยกว่า มากกว่าตรงนี้นะคะครูยึดพจน์กลางนะคะเครื่องหมายตัวนี้ก็ต้องกลับเป็นตรงกันข้ามทันทีตรงนี้ อ่ะระวังนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะจากที่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายมากกว่าทันที ก็ต้องระวังเช่นกันฝั่งขวาเราก็เลยจะได้เป็นลบ1ส่วน3คูณกับ8บวกลบคูณหารกันมาให้เรียบร้อยตัวนี้นะคะ3ตัด3ได้ลบคูณลบก็กลายเป็นบวกใช่ไหมเอ่ยมันก็จะเหลือเป็นบวก x นะคะก็เขียน x ตัวเดียวได้เครื่องหมายนะคะมันก็อาจจะแปลกๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเราค่อยมากลับทีหลังก็ได้ฝั่งนี้นะคะตัวแรกพจน์ฝั่งซ้ายเราก็คูณกันซะให้เรียบร้อยลบคูณลบกลายเป็นบวกนะคะก็จะได้เป็นบวก14ส่วน 3ฝั่งขวานะคะเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นลบคูณบวกได้เป็นลบใช่ไหมคะก็จะได้เป็นลบ8ส่วน3ลักษณะแบบเนี้ยเราดูแล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งใช่ไหมคะทุกคนนักเรียนก็สามารถกลับได้นะคะก็เปลี่ยนเครื่องหมายแต่ว่าเปลี่ยนเครื่องหมายเนี่ยนักเรียนค่าของมันยังคงเท่าเดิมนักเรียนก็แค่ย้ายตัวเนี้ยมาอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมคะย้าย14ส่วน3ไปอยู่ฝั่งขวาแล้วก็กลับเครื่องหมายซะแค่นั้นเราก็จะได้เป็น x มีค่ามากกว่าลบ8ส่วน3แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ14ส่วน3นั่นเองนะคะก็ตอบ โอเคคาดว่าทุกคนน่าจะพอทำได้นะคะเกี่ยวกับการแก้อสมการนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ